ปลูกอิหยังที่เรามักกินก่อน ถ้าเราปลูกอิหยังที่เรามักกินเราสิอยากดูแลเขา แต่ละคนนิยามความสำเร็จบ่เท่ากัน
จ้ะ
แต่ละคนนิยามความพอเพียงก็บ่ส่ำกัน แต่ละคนนิยามความพอใจก็บ่ส่ำกัน มันต้องเริ่มต้นจากน้อยแล้วก็เรียนรู้จากคำว่าน้อยนี่ล่ะไปหาหลาย บางคนเนาะเพิ่นก็จะว่าให้เรียนรู้เต็มร้อยก่อนค่อยสิลงมือทำ มันบ่มีหยังเต็มร้อย เพราะการเรียนรู้มันบ่มีที่สิ้นสุดนะคะ มันไม่มีคำว่าเต็มร้อยเด็ดขาด
ค่ะ
เฮ็ดหยังด้วยใจรักมันก็จะเฮ็ดออกมาได้ดี แต่ถ้าเราเฮ็ดด้วยกระแสจั่งซี้แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็หาย
เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับน้องโดนัทกับมนชนกเด้อจ้า มื้อนี้จะพาไปเมืองการทำเกษตรผสมผสาน ในพื้นที่หกไร่เพิ่นมีทั้งความพอเพียง พออยู่พอกิน ที่สำคัญนะคะ เพิ่นมีรายได้นำจ้า มื้อนี้พิกัดอยู่ที่บ้านบักไม้ตำบลกลาง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปพูดคุยกับเจ้าของสวนนะจ้า ไปเลยจ้า อยู่ไสเนาะเอ้าจ้าเดี๋ยวแหว เฮ็ดหยังอยู่จ้า
เอ้า อีหล่ามาแต่ไสล่ะนั่น
มาแต่พุ่นละทางไกลอยู่
บ่ มาเยี่ยมชมสวนบ่
แม่นจ้า ขอเยี่ยมชมหน่อยเด้อจ้ามื้อนี้
มา มาลงมาจับกบนำเอื้อยนี่มา เห็นบ่ฮ้องแล้ว
ลุกเลย อันนี้เป็นกบหยังจ้าแหว
กบนาค่ะ กบนา
อันนี้ดูแลยากบ่จ้า
ห่วย เห็นผู้สาวบ่ได้ตั่วนี่ฮ้องอบอบอบเนี่ย อันนี้ถามว่าดูแลยากบ่ก็บ่ยากค่ะ ถ้าเฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่ายเนาะ ถ้าเฮ็ดให้มันยากมันก็ยาก
จ้า
เอาปกติบ่ฮ้องแหม เห็นผู้สาวมาฮ้องเลยนี่
เพิ่นตื่นเต้น
แม่นบ่อืม
แม่นจ้า
อืม ไปล่ะ
เบิ่งจั่งใดจ้าว่าตัวผู้ตัวแม่จ้า
มีแต่ตัวใหญ่ๆ ถ้าตัวผู้เพิ่นสิมีอั่นกล่องเสียงอยู่ข้างข้างนะคะ ถ้าตัวแม่นี่เว้าง่ายง่ายสังเกตง่ายง่ายก็คือตัวผู้จะตัวน้อยกว่าตัวตัวแม่ แล้วตัวผู้นี่เพิ่นจะมีกล่องเสียง นี่ค่ะ เพิ่นสิมีกล่องเสียงอยู่ข้างข้างแบบนี้นะ เห็นบ่ นี่
จ้า
อืม ถ้าตัวแม่เพิ่นจะบ่มีอะนะค่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องเพิ่นกัดกันจั่งซี้ล่ะ แค่นั้นล่ะ ก็จะมีปัญหาเรื่องกัดกัน เป็นแผลถะ เอ่อ หนังถลอกจั่งซี้นะค่ะ
จ้า
ก็ต้องแยกตัวที่เพิ่นมักกัดนั่นออก ออกจากหมู่ เรื่องการดูแลก็บ่ยากก็เปลี่ยนน้ำทุกสองมื้อนะคะ ก็จะเปิดน้ำเก่าดันน้ำ เอ่อ เปิดน้ำใหม่เข้าดันน้ำเก่าออก
ค่ะ
การให้อาหารก็จะให้เช้าแลงจั่งซี้นะ
จ้า
บางเทื่อช่วงใดที่แบบว่ามีแมงเม่าแหน่ก็จะให้แค่มื้อเดียวคาบเดียว เพิ่นจะกินแมลงจั่งซี้นะคะ
จ้า ตัวใหญ่แรงเนาะค่ะ ผจก.
ตัวนี้เป็น เอ่อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ล่ะค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ
เลี้ยงจักเดือนคะค่อยได้ตัวใหญ่ปานนี้
อันตัวนี้เป็นปีแล้วเลยค่ะ เป็นปีแล้วตัวนี้ตัวผู้ตัวผู้ตัวบักใหญ่หนึ่งค่ะนี่ ตัวผู้ตัวใหญ่แฮง
ขอสอบถามเรื่องการตลาดเนาะจ้ะ อันนี้ขายได้แล้วบ่จ๊ะ
ค่ะได้ขายเรื่อยๆค่ะ ถ้าจะขายแต่ว่าบางเทื่อทำใจสิขายก็บ่ได้เลี้ยงแล้วก็ฮักเนาะ อ้าวป้าจันสิพาไปส้มสวน
จ้ะ
อีหลามากับไผ
มาผู้เดียวสองคน
มาผู้เดียวสองคน
พื้นที่จักไร่คะผจก.
พื้นที่อยู่นี่มีหกไร่ค่ะ แต่ว่าเกษตรผสมผสานนี่จะเฮ็ดแค่สี่ไร่ค่ะ
มีอิหยังแหน่คะในพื้นที่สวน
เราก็จะแบ่งเอ่อโซนด้านหน้าติดถนนนี่จะจงไว้อยู่สองไร่ค่ะ เหลือไว้สองไร่แล้วก็เป็นเอ่อหม้องโซนทางนี้ก็จะเป็นพื้นที่อาศัยที่พักอาศัยเนาะ แล้วก็จะเป็นเอ่อพืชผักหมุนเวียนนะคะ
จ้ะ
ปลูกใกล้ๆหม้องนอนหม้องอยู่หม้องครัวว่าซั่นซะเวลาเราอยากได้หยังเราก็ย่างเข้าข้างๆครัว
จ้ะ
เราก็ได้ครบแล้วจั่งซี้นะคะ หม้องนี้ก็จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นต่อไป <laughs> อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นหอยโข่งใต้ค่ะ ตัวนี้ เลี้ยงหลายหอยอยู่ค่ะ หอยโข่งใต้ตัวนี้ก็จะเป็นปลาไหล ปลาไหลย้านบ่อีหล่า
บ่ย้านจ้า เปิดเลย
บ่แม่สิให้จับแหมย้านบ่
บ่ย้าน
อันนี้สิเปลี่ยนน้ำนะคะ
เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนน้ำจักเทื่อคะ
เอ่อน่าประมาณอาทิตย์ละเทื่อนะคะ
จ้า
แต่ว่าส่วนมากก็จะบ่ค่อยได้เปลี่ยนช่วงนี้ฝนแฮ่งมาก็แฮ่งบ่ได้เปลี่ยนเลย
การดูแลเพิ่นนี่ยากบ่คะปลาไหล
บ่มีหยังยากค่ะ ไม่มีอะไรยากถ้าเราไม่ทำให้มันยาก โอ้ตัวใหญ่เหรอ สงสัยสิอยู่ในพู้น มันสิเปิดให้เบิ่ง
โอ้
นี่ค่ะ
ปลาดิโธ
ย้านบ่
โอ้ย บ่ย้านเด้อจ้ะปลาไหล
อืม
ก็ได้สบาย
อันนี้
แต่ว่าเอาตาออนซอนเนาะจ้ะ
ค่ะ เป็นปลาไหลน้ำใสเนาะเขาเอิ้นกัน เพราะว่าเราเลี้ยงเราเลี้ยงแบบในในบ่อน้ำใสอะนะคะ มันจะเลี้ยงง่าย จัดการง่าย โอ้ย ทับทับเดี๋ยว มันจะบ่ได้แบบว่าเปลี่ยนน้ำดู๋ว่าซั่นซะ
ให้อิหยังเพิ่นเป็นอาหารคะนี่
อ่า จะเป็นบักหอยเชอรี่อะค่ะ ทุบก้นแล้วก็มาลงนี่ให้เพิ่นกิน คือแบบบักหอยมันก็จะใช้เวลาแหน่จักหน่อยในการเปื่อยจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็จะเจาะทางก้นนะ เราควรจะทุบทางดากนะ เพราะว่าทางหัวเพิ่นน่ะมันจะแข็งกว่าสิย่อยสลายได้นี่ก็ใช้เวลาโดนจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็สิเจาะเจาะกินจากข้างหลังมาข้างหน้าจั่งซี้นะ
อันนี้บ่ได้เปลืองเงินซื้อค่าอาหารเลยเนาะจ้ะ
ก็จะมีเหมือนกับว่าให้รางวัลนิดนึงก็คืออาทิตย์หนึ่งก็จะให้เป็นหมูบดผสมอ่าไข่
จ้ะ
เพราะว่าไข่นี่ก็จะเป็นมีโปรตีนสูงเนาะค่ะเนาะ ก็จะให้เพิ่นกินแบบนั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารปลานะคะ อาหารปั้นก้อน อาหารลดต้นทุนนะคะ อันนี้ก็เฮ็ดด้วยจากหยวกกล้วย
พืชธรรมชาติบ่จ๊ะ
ผักบุ้ง พืชผักสีเขียวที่มันบ่ขมนะคะสามารถเฮ็ดได้เลย
จ้ะ
แล้วก็เอาผสมกับรำข้าว แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็กากน้ำตาลเพื่อจะเพิ่มรสชาติให้เพิ่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็จะช่วยในด้านการแบบว่าบ่ให้น้ำเสียจั่งซี้นะคะ เฮาให้กบให้ปลาก็ได้ ให้ไก่ก็แฮ่งกินดีนะคะ นี่ อันนี้เป็นอาหารลดต้นทุนได้ดีแฮง
จ้ะ ก็คือพืชพันธุ์ในสวนเราบ่จ๊ะ
ค่ะ นี่เฮาโยนลงไปเลยจั่งซี้นะคะ ปลาก็สิมาแย่งกันบาดนี้
โอ้ ตาออนซอนแรงเด้อจ้ะพี่น้อง
นี่ นี่ก็จะเป็นปลาหมอค่ะ
มีปลาจักโตคะอยู่ในสระ
หูย นับบ่ได้ นับไม่ได้
มี
เพราะว่า
มีปลาหยังแหน่จ๊ะ
มีปลารวมค่ะ ปลาจีน ปลาบึกจั่งซี้ เราก็จะเน้นแบบปลาหยังที่เรามักกินมากกว่า ปลาหยังที่เจ้าของบ่ค่อยมักกินก็จะบ่ค่อยเลี้ยงนะคะ แต่ส่วนมากนี่จะบ่ค่อยหิ <laughs> กินเบิด ตัวนี้จะเป็นปลาหมอค่ะ ปลาหมอนี่จะเป็นรายได้หลักเลยนะคะ ก็ได้ได้เรื่อยๆ หาตลาดจั่งใดก็คือตลาดแล่นหาเราเองอะ ส่วนใหญ่เราเราบ่ได้บ่ได้ไปหาตลาดยากอะนะคะ
จ้ะ
เพราะว่าถ้าเรามีของจั่งซี้ คนเขารู้ว่าเรามีจั่งซี้ คือพวกข่าตะไคร้ พวกแม่ค้าที่เขาไปขายตลาดเขาก็จะมาสั่งก่อนที่เขาจะไปตลาดมื้อหนึ่ง เราก็เอ่อเฮ็ดใส่ถุงไว้ให้เขาจั่งซี้นะคะ
จ้ะ
คือผลผลิตในนี้ก็คือ คือกล้วยจั่งซี้ กล้วยนี่แทบบ่พอขายเลยนะคะ มันใหญ่บ่ทัน มันเป็นเครือเป็นหน่วยบ่ทันว่าซั้นซะ แต่ว่ามีหยังได้ขายเบิด คือช่วงเมื่อกี้นี่ปลูกบักเขือเทศขายจั่งซี้อะ มื้อละสองร้อยสามร้อยแค่บักเขือเทศนะคะ มันก็ถือว่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่งเนาะ
พออยู่พอกิน มี พอได้ขายเนาะจ้ะ
ค่ะ เราก็มีรายได้แหน่จักหน่อยหนึ่งเพื่อได้เนี่ยค่าอาหารค่าไฟจั่งซี้นะ
จ้ะ
เงินที่เราบ่ได้ซื้อมันก็นั่นล่ะคือกำไรคือเงินเก็บเราแล้วนะ
อันนี้จักเดือนคะ ผจก.
อันนี้ก็จะประมาณสี่ห้าเดือนแล้วเด้อค่ะ ใหญ่แล้วนะคะ ก็ส่วนมากพวกผู้เฒ่าก็จะมักกินป่นปลาเค็งจั่งซี้เนาะ
จ้ะ
นี่เห็นบ่อาหารปั้นก้อนโยนลงเมื่อกี้เบิดแล้วเด้อ
โอ
หมดแล้ว
้
นี่ อ่ะให้อีกก้อนหนึ่ง
คนมักกินเนาะจ้ะ
มันแซ่บไง มันจะออกแบบมันหวานหอมๆมันหอมอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าแค่เราให้แค่รำข้าวนี่ก็โปรตีนสูงอยู่แล้ว
จ้ะ
บัดนี้เรามาบวกกากน้ำตาลแหน่ มาบวกพืชผักสีเขียวอย่างอื่นแหน่จั่งซี้นะคะ นี่
เป็นการลดต้นทุนหัวอาหารเนาะจ้ะ
แม่น เอาเมื่อกี้โยนลงไปเห็นบ่หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะ อืม
ฝั่งพู้นเลี้ยงเป็นหยังคะ ผจก.
ทางใดคะ
ฝั่งนั้นจ้ะ
ทางนั้นจะเป็นปลานิลค่ะ ตัวนี้เป็นปลานิล นี่ ตัวนี้จะเป็นอนุบาลปลานิลนะคะ นี่กำลังใหญ่ค่ะ
จัก อายุประมาณเท่าใดคะนี่
อันนี้ประมาณสองเดือนละค่ะ สองเดือนแล้วว่าสิปล่อยออกข้างนอกนำรู้สึกว่ามันหลายแรงนะคะ ก็เริ่มปล่อยออกข้างนอกนำแหน่นี่ข้างนอกก็ปลาปลาหลายอยู่เด้อค่ะนี่เบิ่งติล่ะ นี่
ตาสอนหลายเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม นี่เมืองข้างนอกปลาก็หลายอยู่ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นหอยหอยขมนะคะโซนด้านนี้
จ้ะ ได้ยินว่าการตลาดดีบ่จ๊ะ
มันถามว่าดีบ่ดีมันคือได้เรื่อยๆนะคะ
จ้ะ
ได้เรื่อยๆเว้าง่ายๆของในสวนนี่มันก็จะได้
มัน
เว้าง่ายๆมันคนเขาก็กินตลอดเนาะบางมื้อนี้ก็ป่นปลาเข็งมื้ออื่นก็ปิ้งปลาดุกจั่งซี้นะค่ะมื้อใหม่ก็อ่อมบักหอย คือเราสามารถวางแผนได้เลยว่าอาทิตย์หนึ่งเราสิกินหยัง
ค่ะ
อ่า เมนูเจ็ดอย่าง มันก็หมุนเวียนอยู่จั่งซั้นนะค่ะแบบว่าเราก็บ่แม่นว่าอาทิตย์หนึ่งกินแต่อย่างเก่าจั่งซี้มันก็มีเมนูอื่นเรื่อยๆในนี้ผักขี้เหล็กก็มีข่าตะไคร้อ่อมข่าก็ได้แม่นบ่ล่ะค่ะ อยากกินหยังมันก็ได้กินนะ โดยเฉพาะไข่นี่เป็นอาหารหลักเลย ไข่นี่เป็นอาหารหลักที่เราที่เรากินอยู่ทุกมื้อว่าซั้นซะนะคะ
มีครบทุกอย่างในสวนเดียวเนาะจ๊ะ
มีครบทุกอย่าง ในในสวนเรานี่ล่ะที่มาเป็นแบบว่าตัวลดต้นทุนในการ อ่าเลี้ยงสัตว์จั่งซี้นะคะบ่ว่า อ่าปศุสัตว์บ่ว่าการประมงจั่งซี้นะคะเราก็ต้องหาวิธีมาลดต้นทุนให้มันได้ถ้าเราลดบ่ได้นี่มันก็จะเป็น เป็นทุกข์อะเพราะว่ามันเป็นภาระเงินบ่พอจกเงินแต่ละเดือนซื้ออันนั้นซื้ออันนี้จั่งซี้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถเก็บเงินจากในสวนนี้ได้แล้วเอามาลงทุนต่อต่อยอดจั่งซี้เราก็สิเกิดความรู้สึกมีกำลังใจไปต่อได้เราไปต่อได้คนที่เขาอยู่นำเราเขาก็ไปต่อได้จั่งซี้นะคะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ขอสอบถามผจก.แหวนเนาะค่ะ คิดจั่งใดคือมาทำการเกษตรจ๊ะ
คิดจั่งใดคือมาทำการเกษตรก็ หลักหลักเลยเนาะคือเป็นเป้าหมายของทุกคนเลยเป็นเป้าหมายพื้นฐานเลยก็คือ หนึ่งคืออยากมีอยู่มีกินแม่นบ่ค่ะสองก็คือ มันสิตามมาด้วยเกิดการแบ่งปันเกิดขึ้นพอเกิดการแบ่งปันเกิดขึ้นเริ่มล้นแล้วจั่งซี้นะคะผลผลิตหลาย ก็เริ่มเฮ้ยอยากขายแล้วจั่งซี้นะพอมันขายได้ก็ม่วน ขายได้ก็ม่วนม่วนม่วนจั่งซี้มันก็เป็นแหล่งอาหารแทบแทบจะแบบว่าเป็นแหล่งอาหารของครอบครัวแล้วก็ชุมชนได้เลยนะคะเพราะว่าเราเฮ็ดผสมผสานนี่เราจะได้กินทุกอย่างที่ที่เราเฮ็ด กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินเนาะแต่ถ้าเราปลูกเชิงเดียวเชิงเดียวมันก็ได้กินอย่างเดียวปีหนึ่งได้กินอย่างเดียวคือเราปลูกข้าวจั่งซี้ปีหนึ่งก็ท่า ท่าตอนสีข้าวแล้วก็ได้กินข้าวแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
ระยะเวลาที่เราท่าข้าวให้มันถอกมันหยังจั่งซี้กินหยังล่ะแม่นบ่ล่ะ อ่าเราก็เลย ก็เลยมาคิดว่าเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิได้กินตลอดปี แล้วก็มีรายได้รายวันรายอาทิตย์รายเดือนแล้วก็รายปีจั่งซี้นะคะ
ก่อนสิมาทำการเกษตรนี่ ผจก.แหว เอ่อ เฮ็ดอาชีพหยังคะ
เอ่อ บ่ได้อยู่เมืองไทยค่ะ
ก็เพิ่งมา
กี้ก็อยู่ประเทศจีนค่ะบ่ได้ บ่ได้อยู่เมืองไทย <laughs> ไปตั้งแต่เรียนเรียนจบ ม. หกก็ไปจั่งซี้นะค่ะ บอกง่ายๆว่าเป็นเด็กนอก เด็กนอกติดหรูติดแบรนด์แหน่ติดเมืองเย็นเมืองหนาวจั่งซี้นะคะ จะบ่ค่อยชินกับอากาศบ้านเราบ่แม่นบ่ค่อยชินแบบเป็นคนที่บ่มักเลยอะบ่มักแดดบ่มักความร้อนบ่มักบ่มักเอ่อความดำบ่มักฝ้าบ่มักอันนี้นะคะ มักสวยๆงามๆ
แต่ตอนนี้เปิดใจแล้วเนาะจ๊ะ
มันถามว่าเปิดใจบ่เปิดใจคือเราเรามีความรู้สึกว่าหนึ่งคือสิ่งที่เฮ็ดให้เราอยู่นี่ได้ก็คือคำว่าบ้าน บ้านนี่ก็มีพ่อมีแม่เนาะค่ะเนาะมีอ้ายมีน้องจั่งซี้นะคะ
จ้ะ
คือแต่กี้เราเราสัมผัสบ่ได้กับคำว่าบ้านจั่งซี้นะคะ เพราะว่าหยังคือพ่อแม่เรานี่เว้าง่ายๆมันเหมือนเป็นประเพณีแล้วอะคือเราใหญ่มาเพิ่นก็จะปลูกฝังเราว่าเรียนจบแล้วต้องไปเป็นหมอต้องไปเป็นครูเป็นทหารค่อยสิรวยจั่งซี้เนาะค่ะเนาะต้องไปเฮ็ดงานกรุงเทพเราค่อยสิมีเงินมีหยังจั่งซี้นะคะ มันก็เหมือนเป็นการปลูกฝังไว้ในหัวเราตั้งแต่น้อยว่าเราต้องไปหาเงิน การหาเงินนี่ก็คือหาความสุข มีเงินเท่านั้นถึงสิมีความสุข อันนั้นคือความคิดตอนนั้นเนาะค่ะเนาะ บัดนี้พอได้กลับมาอยู่บ้าน มันก็เกิดความแตกต่างเกิดขึ้น เพราะว่าแต่กี้เราคิดว่าอื้อพ่อแม่ก็ต้องการแต่เงินนั่นแหละ เพราะว่าหยัง เพิ่นให้เราหาเงินค่อยสิมีความสุขก็แสดงว่าเงินนี่คือหาความสุขให้เพิ่นได้จั่งซี้นะคะ ก็ไปเฮ็ดงานส่งแต่เงินอย่างเดียวส่งส่งส่งแต่เงิน ก็คิดว่าเพิ่นจะมีความสุขกับเงินที่เราส่งให้
จ้ะ
แต่พอเราได้กลับมาบ้านน่ะ มาเพราะว่าโควิด วิกฤตโควิดทำให้ได้มาสตั๊กอยู่บ้านนะคะ แบบว่าไปไสก็บ่ได้เฮ็ดงานก็บ่ได้จั่งซี้นะคะ
จ้ะ
ก็เลยเหมือนเป็น เป็นวิกฤตหนึ่งที่บังคับให้เราอยู่กับที่อยู่นิ่งๆอยู่แบบเฮ็ดหยังก็บ่ได้จั่งซี้นะคะ บัดนี้การที่เฮ็ดหยังบ่ได้ไปไสบ่ได้มันเฮ็ดให้เราคิดช้าลง พอเฮ็ดให้เราคิดช้าลงแล้วเราก็ได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับครอบครัวทุกมื้อพอคลุกคลีคลุกคลีทุกมื้อเราก็เลยเหมือนกับว่ามองเห็น มองเห็นคำว่าความสุขของพ่อของแม่ ความสุขของเจ้าของ และสิ่งที่เราต้องการและเรานำหามันมาตลอดชีวิตน่ะ ว่า <coughs> เงินคือความสุขอะ จริงๆมันบ่แม่นน่ะ สิ่งที่เรานำหาคือสิ่งที่เราจากไปตั้งแต่เริ่มต้นก็คือนี่ล่ะค่ะบ้าน
จ้ะ
คือครอบครัว พอได้กลับมาบ้านมาอยู่กับพ่อกับแม่ใช้เวลากับเพิ่นเหมือนกับว่าใช้เวลาให้ช้าลงจั่งซี้นะคะ แล้วมันก็เฮ็ดให้เราเห็นอิหยังชัดเจนขึ้น เห็นความสุข ความต้องการของเราชัดเจนขึ้นบ่คือแต่กี้เรามีแต่แล่น ทุกมื้อนี้เรารู้สึกว่าเราย่าง ค่อยค่อยย่างจั่งซี้นะคะ เว้นบัดนี้เรารู้สึกว่าเวลาเราล้มแล้วเราจะบ่เจ็บคือเวลาเราแล่นแต่กี้คือแต่กี้นั่นนะ ก็แบบมาเห็นความสุขของพ่อของแม่แววตาความสุขที่เพิ่นมีก็คือลูกได้กลับบ้าน
จ้ะ
ได้อยู่เป็นครอบเป็นครัว ได้นั่งกินข้าวนำกันอ้ายน้องจั่งซี้นะคะ จากภาพที่เราบ่เคยสัมผัสได้จากภาพที่เราบ่เคยมีอะ เรารู้สึกว่าแค่นี้แหละ มันนี่แหละคือความสุขที่เราแล่นมาหาทั้งชีวิตเลย ก็เลยบ่อยากไปไสบัดนี้เราก็ต้องมาเบิ่งว่าเราสิอยู่จั่งใดเพื่อที่จะเฮ็ดจั่งใดค่อยสิอยู่บ้านได้จั่งซี้นะคะ
จ้ะ
สิ่งสิ่งหนึ่งแล้วก็สิ่งสิ่งเดียวที่เฮ็ดจะเฮ็ดให้เราอยู่บ้านได้นั้น ก็คือความขยัน อันนี้คือคิดว่าความขยันแล้วก็ต้องหาอิหยังที่มีในตัวเราออกมาเฮ็ดเงินให้ได้เพื่อที่เราจะอยู่บ้านได้ มันบ่แม่นว่าเรามีกล้วยมีบักหุ่งมีปูมีปลาแล้วเราจะดำรงชีวิตอยู่ปกติได้มันมันก็บ่ได้นะคะ มันต้องมีรายได้เข้ามานำ เพราะว่าเราก็ยังมีลูกเรายังดูแลพ่อดูแลแม่แม่นบ่คะ
จ้ะ ตอนนี้ยังมีความสุขดีอยู่บ่จ๊ะ
เราก็ยัง
กับการทำการเกษตร
ความสุขมันมีทุกมื้อค่ะ มันมีทุกวัน ถ้ามื้อใดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้มาเบิ่งสวนนี่ติล่ะมันก็สิคิดฮอดมันก็สิแบบกระวนกระวายจั่งซี้อยากมาเบิ่งว่าต้นกล้วยเราที่ปลูกไปเป็นจั่งใดน้อใหญ่แล้วยังจั่งซี้นะค่ะ
ปลูกเพิ่นก็รักเพิ่นเนาะค่ะ
แม่น ก็คือเราเลี้ยงอิหยังสักอย่างหนึ่งเวลาสิขายนี่แทบจะทำใจบ่ได้ก็ส่ำคนเลี้ยงวัวนี่ล่ะค่ะ ถ้าก่อนสิเลี้ยงต้องคิดให้ดีซะก่อนเพราะว่าเขาก็เหมือนเหมือนหมานี่ล่ะ เราเลี้ยงแล้วเวลาเราจะขายให้คนใดคนหนึ่งไปจั่งซี้เรารู้สึกใจมันฝ่อๆเนาะค่ะเนาะ มันก็จะประมาณนั้นน่ะนะคะ
เพราะ
นี่ล่ะก็คือสวนนี่เราเฮ็ดเราลงมือทำถึงเราสิบ่ได้ลงมือปลูกเองทุกต้นดูแลเองทุกต้นหรือว่าทุกโซนจั่งซี้แต่เราก็เป็นคนบริหารได้ขนาดนี้เนาะค่ะเนาะเราก็แบบว่า อยากมาเห็นเพิ่นเติบโต อยากมาเห็นเพิ่นว่าเพิ่นเป็นจั่งใดแล้วมีเครือมีหยังแล้วบ่ข่าเป็นหน่อแล้วยังบักสีดาเป็นหน่วยแล้วบ่ต้นไม้ป่าเราใหญ่ส่ำใดต้นกล้วยเรามีจักเครือ มันจะเฮ็ดให้เราแบบแค่คิดส่ำนี้เราก็มีความสุขแล้วนะคะ
ผ
บัดอืม
ผจก.คิดว่าตอนนี้สำเร็จในการทำการเกษตรจักเปอร์เซ็นต์ละจ้ะ
ถามว่าความสำเร็จเนาะให้ตอบว่าจักเปอร์เซ็นต์นี่มันตอบตอบบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าแต่ละคนนิยามความสำเร็จบ่เท่ากัน
จ้ะ จ้ะ
แต่ละคนนิยามความพอเพียงก็บ่ส่ำกัน แต่ละคนนิยามความพอใจก็บ่ส่ำกัน แต่สำหรับผู้จัดการนี่แค่นี้นะคะก็คือ มันก็เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแต่ถามว่าจักเปอร์เซ็นต์นี่ตอบบ่ได้นะคะ เพราะว่าหยังทุกคนก็ยังมีอยากอยากมีความพัฒนากว่านี้อยากมีความพัฒนากว่านี้ว่านี่ตอนนี้มันได้ส่ำนี้แต่เราก็ยังอยากได้อีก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 ขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งนั่นก็คือความก้าวหน้าความพัฒนาไปเรื่อยๆจั่งซี้นะคะ
จ้ะ
มันบ่แม่นว่าเรามีส่ำนี้แล้วนี่คือความสำเร็จแล้วจั่งซี้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็บ่แม่น
จ้ะ
เพราะว่าหยังต้นไม้เราเนี่ยคือบักม่วงต้นนี้ปลูกบ่ทันมีหน่วยแม่นบ่คะ
จ้ะ
บางคนนิยามคำว่าสำเร็จเนาะปลูกแค่ติดนี่ก็คือสำเร็จแล้ว บางคนคิดว่าได้กินหน่วยค่อยสิสำเร็จ บางคนก็คิดว่าได้เทิงเม็ดมันไปต่อยอดไปไปเพาะอีกนั่นคือความสำเร็จจั่งซี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามันบ่สามสามารถบอกได้ว่าสำเร็จจักเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ส่ำคนนี่ล่ะมันต้องเติบโตไปเรื่อยๆจั่งซี้นะคะ นี่คือความนิยามความสำเร็จของผู้จัดการนะนะ
ผจก.แวะ เอ่อ เคยรู้สึกท้อรู้สึกเมื่อยบ่คะในการทำเกษตร
หลายๆคนก็ว่าท้อหลายๆคนก็ว่าเมื่อยถามว่าเฮ็ดหยังมันเมื่อยเบิด ถามว่าท้อแต่ท้อนี่มันก็ มันก็อาจสิมีบ้างแต่ว่าคือสำหรับผู้จัดการมันก็ยังบ่ทันมีหยังที่ว่าท้ออะนะคะเพราะว่า
ค่ะ
คือสวนนี่มันบ่ได้สำเร็จเสร็จสมบูรณ์ตั้งแต่ครั้งแรกลงมือทำเลยมันบ่แม่นนะคะเพราะว่าลงมือทำแล้วเราก็เจอปัญหาเรื่อยๆนะ หนึ่งปัญหาไม่มีน้ำบ่มีน้ำเพราะหยังบ่มีเงิน <laughs> ไม่มีเงินเจาะบาดาลอ่านี่คือปัญหาแรกที่เจอเลยตอนที่เริ่มต้นเฮ็ดเกษตร ท้อบ่ มันก็มันก็บ่แม่นว่าท้ออะมันมีแต่ความฮึดฮึดว่าสิไปหาเงินไส มาเจาะน้ำให้มันมีน้ำให้ต้นไม้เราใหญ่ได้น้ำถ้าเพราะว่าถ้าต้นไม้ได้แค่ปุ๋ยบ่ได้น้ำมันก็ตายคือเก่าแต่ถ้าได้แค่น้ำบ่ได้ปุ๋ยมันก็บ่งามแม่นบ่คะเราก็ต้องเหมือนกับว่าเอาปัญหาเป็นแรงผลักดันเฮ็ดให้ตัวเรา
จ้ะ จ้ะ
หาวิธีมาเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เราเจอคำว่าก้าวหน้าและพัฒนา บัดนี้การพัฒนาของเรามันบ่ได้แค่ต้นไม้ที่สวยงามแล้วก็ สวนเกษตรที่สวยงามเด้อค่ะมันเป็นการพัฒนาชีวิต เป็นการพัฒนาความคิดของเราจั่งซี้นะคะ ให้มันเติบโตให้มันเป็นผู้ใหญ่ขึ้นให้มันรู้หลายกว่านี้จั่งซี้นะเพราะว่าการเรียนรู้นี่มันบ่มีมื้อสับมันบ่มีวันแบบหมดอายุ
ค่ะ ค่ะ
อืมมันแล้วก็มันก็บ่มีวันเต็มร้อยนำนะคะเพราะประมาณนั้น <laughs> ค่ะโซนทางนี้ก็จะเป็นแบบว่าปลูกผสมผสานค่ะเป็นโซนสะสมพันธุ์กล้วย
โอ
กล้วยนี่จะมากกว่าหกสิบสายพันธุ์แล้วก็จะปลูกผสมกับเอ่อพวกไม้ผลจั่งซี้อย่างเตอย่างเช่นบักสีดาอันนี้ต้นสิเอ่อบักสีดาหงเป่าสือค่ะ
้
กำลังงามค่ะ
ปลูกโดนแล้วบ่คะนี่
ประมาณสี่เดือน ปลูกตั้งแต่ต้นน้อยๆกำลังแตกค่ะ
ป๊าด
เอ่อทางนี้ก็เพิ่งเพิ่งเปิดน้ำแล้วนะคะก็จะแฉะๆนิดนึง
มีทุกพืชพันธุ์เลยเนาะค่ะ ผจก.
ค่ะแล้วก็โซนทางนี้จะเป็นโซนที่คนมาเมืองหลายที่สุดเลย เพราะว่าเป็นโซนที่แบบเฮ็ดขึ้นมาให้เป็นตัวอย่างให้หลายๆคนเห็นนะคะว่า
โอ้ งามหลาย
พื้นที่ พื้นที่เล็กๆนี่ก็สามารถเฮ็ดเกษตรได้บ่จำเป็นว่าต้องมีพื้นที่หลายจั่งซี้นะคะ
โอ้ ปลาหยังคะอยู่ในบ่อนี่ค่ะ
อันนี้เป็นปลานิลค่ะมึงเตี้ยออกลูกอะเด้มึงเตี้ยลูกเพิ่นปุ้ยหลายแฮง้
โอ
เพิ่นบอกว่าเป็นปลานิลหมันเพิ่นว่าห่วยเฮ็ดจั่งใดล่ะมันคือบ่หมันบัดนี้
เอ้า มันออกลูกบ่คะ
แม่นมึงเตี้ยค่ะลูกบักหลายจั่งเด้ค่ะนี่
โอ้ย ยอมปลาขายหรือเปล่า
บัดนี้ แม่นทีนี้เราก็เฮ็ดเป็นซุ้มเป็นหยังจั่งซี้เราก็สามารถปลูกไม้เลื้อยได้นะคะ
จ้ะ
ปลูกหมุนเวียนก็ได้เฮ็ดพอมันเป็นร่มแล้วแม่นบ่ปลาก็ได้อยู่ร่มนำยามมันแดดๆแรงๆแม่นบ่
เลิกบ่คะนี่
ห้าห้าสิบเซนค่ะ อ่าอันนี้จะเป็นบ่อปูผ้ายางนะคะ
ค่ะ
บ่อปูผ้ายางกว้างหนึ่งเมตรลึกห้าสิบเซนยาวสามสิบต้นคลองนี่จะยาวสามสิบอีกสองคลองน่ะจะยาวสามสิบห้าเมตรนะคะ
ค่ะ
ก็มีคนถามหลายคือกันว่าเฮ็ดคลองแบบนี้ปลาบ่บืนบ่บืนคือกัน
แม่น
แต่บืนหน่อยนะคะ
อ๋อ
เพราะว่านี่เราก็พยายามเฮ็ดรกๆไว้ค่ะข้างๆ <laughs> เฮ็ดรกๆไว้นี่นี่ปลูกผักบุ้งเด้อค่ะผักขะแยงจั่งซี้นะคะ
อ๋อ เพื่อ เพื่อกันปลาบืนบ่จ๊ะ
แม่นค่ะ แต่ถามว่าถ้าแม่นอยากเอ่อแก้ปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือหาผะแยงค่ะ นี่
หาผักอิหยังมาใส่เพิ่นอ้อมเพิ่นไว้บ่จ๊ะ
แม่นค่ะมื้อนี้มาเบิ่งติล่ะค่ะ นี่ปลา
โอ้ สอนแท้พี่น้อง
ค่ะ อันนี้จะเป็นแหล่งอาหารที่สวยงามบ่แม่นว่าสวยงามอย่างเดียวเด้อค่ะ มันมันได้ทุกอย่างเลยนะ ได้ความสุข ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ และที่สำคัญเรามีความภาคภูมิใจแรงเพราะว่าคนเข้ามาเบิ่งหลายแรงอะนะค่ะ แล้วคนเฮ็ดตามหลายหลายแล้วก็ประสบความสำเร็จหลายคนแล้วค่ะ
โอ้ตาออนซอนอีหลีค่ะ
ค่ะ ปลาในนี้ก็จะเป็นปลาหมอก็จะมีปลานิลแหน่จักหน่อยจั่งซี้ค่ะ
เบิ่ง
ปลากินเนื้อแหน่ ปลากินพืชผสมกัน แต่ว่านี่ตัวนี้ก็เป็นปลาหมอเป็นหลักนะคะ
จ้ะ ตาออนซอนแรงพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เบิ่งติล่ะ ยาวมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ คือว่าง่ายๆทุกแถวนี่มันจะกินได้หมดนะคะ
โอ้โฮ
บักพริกนี่กำลังจะวายนะคะบักพริกเรากำลังจะปลูก
ใส่ปุ๋ยบ่คะพริกนี่คือหน่วยหลายแท้
อันบ่ได้ใส่แล้วค่ะ เพราะว่าจะโละแล้ว
อ๋อ
นะคะ จะโละแล้ว แต่ว่านี่บักสีดาเดี๋ยวก็สิมาเอาหุ่นเพิ่นอยู่ค่ะ
เพิ่นกำลังออกผลเด้อค่ะทุกคน
แต่ว่าข่า ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่เรากำลังจะเอาไปขยายในในหม้องใหม่นะคะ ขยายออกไปเรื่อยๆเพราะว่านี่กอใหญ่แล้ว
ค่ะ
ก็จะมีดอกกระเจียวค่ะหน้าฝนเพิ่นก็สิขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ
ฝนตกใส่เพิ่นเนาะค่ะเดี๋ยวก็เป็นดอกเด้อค่ะทุกคน
แม่น บักสีดาเราก็เก็บกินเรื่อยๆนะคะ
จ้ะ
นี่
โอ
บ่ได้เอาสวิงมาว่าสิมาสอนปลาปลาเข็งไปป่นมื้อแลง
้ พอได้กินเนาะค่ะ เป็นอาหารแลงบ่ต้องซื้อเนาะค่ะ
อู้ยมัน คือเว้าง่ายๆว่าผู้ใดมาก็ตักเอาเลยได้เลยนะคะ ผู้ใดมาซื้อจั่งซี้อยากตักเองเราก็อนุญาตให้ตักเองเลย
จ้ะ บ่ต้องหว่านแหนะคะระดับนี้
มันบ่หาแต่หว่านหัวอาหารเด้อค่ะ มันสามารถตักได้เลยนะ
จ้ะ
โอ้บ่ได้เอามาให้มือกล้องตักเนาะ <laughs>
อืม ตาออนซอนแรงพี่น้อง
ค่ะ อันนี้ปลาหมอปลาหมอสามเดือนนะคะ
เป็นยั่วเป็นเยียอยู่ โอ้
ปลาหมอสามเดือน
โอ้ พออยู่พอกินมีรายได้นะคะอืม
ค่ะ นี่สังเกตเบิ่งนี่เพิ่นก็สิเซาะออกไปเรื่อยๆนะคะ นี่เซาะออกไป นี่เซาะมานี่
เพิ่นก็มีบืนบ้างเนาะจ้ะ
ถามว่าบืนมันก็มีบืนเป็นเรื่องปกติของปลาแต่ก็มันบ่ได้เฮ็ดให้มันเป็นปัญหานะคะ
จ้ะ
เพิ่นสิบืนไปไสล่ะแถวนี้ก็บ่มีหนองมีหยัง
<chuckles> บืนขึ้นบก
<laughs> ก็บ่ค่อยหลายค่ะ
จ้ะ
นี่เราก็จะเนี่ยปลูกผสมผสานนะคะ มันก็กินได้บักพริกก็เริ่มสิวาย ปกติเราก็เก็บบักพริกเด้อค่ะไปขาย
เข้าสวนก็พ้อแนวกินเลยเนาะค่ะ
คือพยายามปลูกอิหยังที่เรามักกินก่อน ถ้าเราปลูกอิหยังที่เรามักกินเราสิอยากดูแลเขา เฮ็ดอิหยังเพื่อเจ้าของนี่มันจะเฮ็ดออกมาได้ดีแรง แต่เวลาบางเทื่อเราเฮ็ดอิหยังเพื่อผู้อื่นเราก็เฮ็ดได้อยู่ค่ะ แต่มันจะบ่ดีส่ำเราเฮ็ดให้เจ้าของ เลี้ยงอิหยังที่เรามัก เลี้ยงอิหยังที่ครอบครัวเรามักกินก่อนนะคะ อย่าสู่ไปตามกระแสว่า โอ้ เขาเลี้ยงอึ่ง เลี้ยงปู เลี้ยงแมงดาได้เงินเป็นแสน เลี้ยงตั๊กแตนได้เงินเป็นแสน เอาเงินแสนไปลงทุนนำเขาจั่งซี้ มัน เวลามันล้มมามันเจ็บเด้อค่ะ
จ้ะ
เพราะ
เราเริ่มจากน้อยเนาะค่ะ ค่อยค่อยสร้างไป
เราก็ต้องเริ่มจากน้อยอะค่ะ มัน มันค่อยสิมีความหมายนะสำหรับผู้จัดการ เพราะว่าถ้าเราลงเงินตูมเดียวเลย เรามีความเสี่ยงสูง แล้วเราจะกดดันเจ้าของ เฮ้ย ลงทุนไปหลายปานนั้น เราสิได้หยังกลับมา บางคนนั่นคิดแค่ว่าลงทุนไปส่ำนี้ ฉันต้องได้เดือนละสองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น กับคำว่าเกษตร จริงๆมันบ่แม่นนะคะ มันต้องเริ่มต้นจากน้อยแล้วก็เรียนรู้จากคำว่าน้อยนี่ล่ะไปหาหลายแม่นบ่ คือก็คือคนเขียนเริ่มเขียนกอไก่ขอไข่ มันบ่มีไผมาเขียนครั้งแรกเขียนได้จนเป็นถ้อยเป็นคำหรอกค่ะ มันต้องเริ่มจากกอไก่ ถ้าเรากล้าที่จะเริ่มจากกอไก่ มันต้องฮอดฮอนกฮูกแน่นอน เริ่มจากหนึ่งนะคะเริ่มจากหนึ่งค่อยๆย่างไปฮอดเลขสิบนะคะ
ค่ะ จ้ะ อยากให้ผู้จัดการฝากแนวคิดถึงเกษตรที่อยากลงมือทำใหม่แหน่ค่ะ
ค่ะ
หรือเป็นมือเก่าอยากได้แนวคิดจากผจก.ค่ะ
อืม ถ้าให้ฝากเนาะก็จักสิฝากหยัง แต่ว่าก็นี่ล่ะค่ะ ก็ถามเจ้าของเบิ่งซะก่อน ถ้าคิดว่าอยากลองเฮ็ดเบิ่งก็ลองเอาแปลงนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะนะคะ ในพื้นที่หนึ่งไร่ จริงๆมันคลองนี่มันบ่ถึงหนึ่งไร่ดอกค่ะ ตีไปจักงาน งานครึ่งซะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เอาแปลงนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ เพราะว่าบ่ต้องคิดว่าเจ้าต้องท่ามีเป็นสามไร่สิบไร่ค่อยสิลงมือเฮ็ดได้นะคะ เราสามารถลงมือทำจากข้างบ้านเราก่อนก็ยังได้เลยนะคะ
เริ่มจากเล็กจากน้อยเนาะค่ะ
มันสำคัญตรงที่ความคิดว่าเราสิกล้าเฮ็ดบ่
ค่ะ
ถ้าเรากล้า กล้าเฮ็ดแล้ว มันสิไหลไปคือน้ำนี่พี่น้อง มันสิบ่ทวนน้ำแน่นอน
ค่ะ
มันสิไหลไปคือน้ำนี่ล่ะค่ะ นะคะ ก็ส่ำอย่างที่บอกนั่นแหละ บางคนเนาะเพิ่นก็จะว่าให้เรียนรู้เต็มร้อยก่อนค่อยสิลงมือทำ มันบ่มีหยังเต็มร้อย เพราะการเรียนรู้มันบ่มีที่สิ้นสุดนะคะ มันไม่มีคำว่าเต็มร้อยเด็ดขาด
ค่ะ
ที่จริงคนเราน่ะ มันเริ่มเฮ็ดจากข้างบ้านก่อนได้นะคะ บ่จำเป็นว่าต้อง ต้องไปเฮ็ดหลายไร่เนาะ
ค่ะ
ก็เฮ็ดแล้วก็ต้องมีความขยันน่ะค่ะ ค่อยสิเฮ็ดเกษตร อั่น ได้เนาะ ค่อยสิเฮ็ดสำเร็จจั่งซี้ แล้วการลงทุนก็อย่าไปลงทุนตูมเดียวนะคะก็
ต้องมีใจรักเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ มันก็ต้องมีใจรักอะค่ะ
ในการทำ
อย่างที่บอกว่าเฮ็ดหยังด้วยใจรักมันก็จะเฮ็ดออกมาได้ดี แต่ถ้าเราเฮ็ดด้วยกระแสจั่งซี้แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็หาย <laughs> หายไปเลย
มาแวบ ๆเดี๋ยวก็หายไปแล้ว มื้อนี้ขอบคุณผู้จัดการแหวะเด้อจ้าที่มาให้ความรู้กับเอ่อช่องเกษตรอีสานยุคใหม่เนาะ
จ้า
ค่ะ
เอาขอบคุณน้องนัดหลายๆน้องโดนัทเนาะที่มาเยี่ยมชมสวนค่ะ
สวัส จ้า
เป็นกำลังใจให้เนาะ
จ้ามือใหม่หัดขับเด้อจ้า <laughs> ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ
ค่ะโอเค
จ้า ขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ทุกคนเป็นสวนผสมผสานที่มีครบทุกอย่างในพื้นที่หกไร่เนาะค่ะ ขอบคุณเอ่อผจก.
นิดเดียว
แวหลายๆเด้อค่ะที่มาให้ความรู้เฮาในมื้อนี้เนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะที่คอยติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า มื้อนี้น้องโดนัทไปแล้วจ้า